อัดซะขนาดนี้
ไกลเลย
เราถึงในงานแล้วนะครับ <laughs> จะไปรับรีบกัน บีฝั่งนี้เหรอ บีเหรอ เออ
ขอให้ทุกคนแบบไม่เป็น
เนาะไม่ดีเนี่ยก็พอแล้วนะพี่หนึ่งเนาะ
แป๊บนึงอ้าว
ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่เอา
อืมพี่หนึ่ง
ทำไมมาสภาพนี้ลูก
ไม่ ไม่นี่เลยอ่ะไม่เชียร์กันเลยอ่ะ
เตรียมน้ำเตรียมอาหารไว้ให้พร้อม
อาจจะยัง
เรากะว่าจะกี่นาที
บริหารเกลือแร่ให้ดี
อ่าเนาะ ถ้าถ้าเขาบอก สิบเอ็ดโมงนี่คือเราแทบจะ ดี เอฟ เลยนะแทบจะแบบ cut off เลยนะ เราต้องเก้าโมงเนาะ
ต้องก่อนต้องก่อน
ต้องประมาณสิบโมงเนี่ยขึ้นไปถึงยอดเนาะ
บวกไปเพิ่มปะ
ใช่บวกไปอีกสิบห้านาทีเอง สิบห้านาทีจุดกี่วิกี่วิกี่วิไง เออ สวัสดีครับวันนี้พวกเราหลงเทรลนะครับจากทีมงานวังโป่งชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะจ๊ะ มางาน ซี เอ็ม วันนี้พวกเราลงอะไรนะ ซี เอ็ม อะไร
ซี เอ็ม
ซี เอ็ม หนึ่ง พอถือว่ามาทดสอบสนามให้เพื่อนๆของทริปของหลงเทรลของเราเนาะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะจ๊ะ
เป็นสีหน้าของความปลื้มปริ่มในการที่เราพยายามในการต่อสู้ที่ไม่ลดละ แล้วนักกีฬาที่ไปแข่งต่างประเทศมาแล้วด้วย อันดับหนึ่งจำนวนร้อยนักแข่งทักมาแล้วค่ะใน ยินดีต้อนรับกับ
ครับผมตอนแรกเราหวังว่าเราจะติด top ร้อยกันตอนนี้เราเห็นจากบรรยากาศแล้วเจอแต่ elite elite แล้วเจอแต่หุ่นเราเจอพวกเราสิหุ่นเบอร์บะเบอร์บะ เบอร์บะเบอร์บะเบอร์บะดูเขาแต่ละคนเนาะ นี้เรามีโค้ชหนึ่งมาด้วยนะครับโค้ชหนึ่ง เทรนเนอร์ ว้าดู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 เขา train กันละ
ถนนปัจจุบันนะคะ โดยสภาพนักกีฬา ซี เอ็ม ห้า ที่กำลังเข้าสู่เส้นชัยตอนนี้พอจบแล้วเขาจะรู้ว่าเออมันไม่ได้ช้านะ
เย้พวกเราเขาบอกว่าแหละถ้าเทรลครั้งแรกถ้าเป็นมืออาชีพจะต้องไม่ค่อยมีอุปกรณ์เยอะแต่พวกเราเน้นสายอุปกรณ์กันนะครั้บ
เราไปเลยแต่ว่ามันก็ดี มีไว มีไว้ใช่ใช่ทำความรอบคอบ
จะ ดูเต็มไหมแต่ละคนเต็มไหมเต็มไหม
มันจะเป็นประสบการณ์นะคะ เราจะสั่งสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะคะ
หันหลังหน่อยสิหันหลัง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 เอออาสนับสนุนโดย
ไหนดูอุปกรณ์หน่อยสิคะ
เอช คิว ก็ของเพียบอยู่แล้วใช่
โอ้โห แต่ข้างในนี้เป็นอะไร
แล้วก็อย่าลืม
ข้าวเหนียวหรือเปล่า
ข้าวเหนียวจ้ะ
นะว่าพร้อมเต็มขนาดนี้จะไม่ลืมแก้วน้ำส่วนตัวของตัวเองนะคะ
เราถือคอนเซปต์เดิม มากิน ซ้อมกินมาดีนะ
โอเค
ตัว
ไปครับ
ใช้เป็นตัวในการเอาเป็นหลักฐานในการ
ขึ้นนะครับขยับมาเลยครับ ขยับมา เวลาเราเริ่มตอนน้องตืดนะ ไม่ต้องรีบนะครับ เวลาเราเริ่มตอนน้องตืด
เฮ้ยซีซี
ไปครับไป เอาอย่างเอาอย่างยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยอ่าต้องยิ้มหน่อยอ่า ไม่ได้เดี๋ยวสักครู่นะครับ เว้นระยะกันนิดหนึ่งไป พร้อมหรือยัง
ครับผมยี่สิบสอง ยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองนะแพ้
ยี่สิบสอง
โอ้พี่ก็มากันแล้ว
อุ๊ยอากาศดีมาก โอ้ยหนาวหนาว
พี่เขามากันแล้ว
โอ้ยเละมาก
เออ ไป สายอุปกรณ์เริ่มตกตรง ขึ้นเขาแล้วนะครับ ตอนนี้เฟิร์นได้รับคำสั่งแล้วจ้ะ ไปแบบไม่ต้องรอแล้วดูแลตัวเองด้วย <laughs> เราสองคน ยังไหวอยู่นะครับ ช่วงแรกเฉยๆ ทางมันจะให้เราไป เรื่อยๆกันนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น ดิน ที่เปียกน้ำ ทางขาออก ทางขาออก สวยไหม ขึ้นมาทางนี้เลย ขึ้นมาทางนี้ ขึ้นมาทางนี้ ก็ ทางอย่างกับคิปเปอร์ พอละ คะ ฝากติดตามเนี่ยเด้อหลงเทลนะ กะ ครับ ตอนนี้อยู่ในความสูงประมาณ หกร้อยห้าสิบ นะครับ เรา คำว่ามีแท้ไม่มีหนูจริง นะครับตอนนี้น้องก็ทิ้ง เพื่อนก็ทิ้ง โอเค ลุ้นกันว่าคัดออฟหรือเปล่าครับ เข้าไปทางนี้กันนะครับ ตัดมาที่ตัดที่มาที่เรา ตัดมาที่เรา เชี่ยมาทำไมทางนี้วะ ตอนนี้อยู่ระดับความสูงที่ แปดร้อยเก้าสิบเนาะเกือบเก้าร้อยแล้ว น่าจะหมดแล้วแหละ เติมก็ให้ ตรงไหน เอาใหม่ได้ไหมครับเอาอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ เอาใหม่เสียงดังๆเหมือนเมื่อกี้ หนึ่งสองสาม นี่เขาเสียงดังมากเลย
ไม่ไกล จะขึ้นไปสักรอบไหมหรือ
ฝากถึงเพื่อนเฟิร์นนะครับตอนนี้เพื่อนเฟิร์นนำไปไกลแล้วนำตามไม่ทันจริงๆ เนาะ แล้วก็ น้องสาวสุดที่รัก ก็อยู่ข้างล่างน่าจะติดอยู่บน ที่เนินที่เขาติดกันเละๆนะครับ เนาะ ยังไงก็ไปต่อครับ จะแปดแล้วจะแปดแล้ว ทางถือว่าดีอยู่นะครับมีตัวหนอน ตัวหนอนวางไว้ ตอนนี้ใกล้จะถึงจุด เอช คิว แล้ว ตอนนี้เข้าใกล้ถึงจุด เอช คิว แล้ว คัทออฟ ตัดในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ตอนนี้จะ ไม่เห็นอ่ะ จากสิบโมงละ เร็วไปหนึ่งชั่วโมง สีเนรู เราจะบอกให้ว่าเป็นตะคริว ทั้งน่องทั้งต้นขาเลย กินทุกอย่างแล้วตอนนี้ แต่จะไม่ยอมแพ้เนาะ เพื่อนไปแล้วน้องแพรกำลังตามมาเพื่อนตามไปหนึ่งคนละ โรงเรียนสีเนรูแล้ว อืม ครับ เข้ามาแล้ว หมอกลงแล้ว
เจ็ดพัน
บรรยากาศฟินมากตอนนี้ นะครับหมอกลงแล้ว กำลัง กลับแล้ว มาจุด เอช คิว แล้วนะครับ อีกประมาณเก้าลูกกว่าๆเพื่อน นำไป น่าจะสองสามกิโลแล้วแหละ แต่น้องสาวยังไม่มาเลย โอเคเจอกัน ไป ไอเฟิร์นไปแล้ว กระจายไปกำเดียวก็จะถึงแล้วเดี๋ยวเปิ้ล เดี๋ยวพี่รอนู่นนะเข้าใจเด้อนู่นนะมันจะลงแล้วเนี่ย ขึ้นตรงนี้ไปมันกัดนี่แล้วมันมีอย่างแล้ว เจ้า คิดว่าจะไม่ได้ขึ้นแล้วนะเนี่ย ยังได้ขึ้นอยู่อีกนะโอ้ย เพิ่งเมื่อกี้เพิ่งดาวหิวลงมาอันนี้ได้ขึ้นนี่แหละครับ สุดยอดเลย อยากให้ทุกคนมา โอเค โอ้โห
โทษนะครับขอไปหน่อยครับขอบคุณครับ
ครับ โอ้
ยื่นไปเลยครับสนุกดี
โอ้
ขอไปหน่อยครับ
โอ้ พี่เขาบอกว่าลื่นไปเลยครับสนุกดี ดูเราให้เราไป ขนาดนั้นเลย ไปตรงไหนอะครับ
ครับ เปลี่ยนมือเลยครับ
จ้าจ้า <laughs> แล้วก็เปียกน้ำ ให้ลงทางนี้ ขึ้นอีกแล้วครับจะจบแล้ว ก็ยังให้ขึ้นอีก สุดยอดเลยครับ อยากให้ทุกคนมาเนาะ ฝากติดตามด้วยนะครับเพจหลงเทรล ทางไม่ซ้ำจำทางไม่ได้ วันนี้มางาน ซี เอ็ม ออกจากป่าแล้วนะครับ สุดยอด
สองชั่วโมงประมาณสิบนาที โตขึ้นเท่าไหร่ ออกมาตอนสอง
ได้ถนนแล้ว
สองสิบหกโอ้
สภาพ
ก็โต๊ะเดียวที่นี่ น่าคือ ตั้งใจมากเลยนะ ตัวหนอนที่ลงได้อะ แต่ว่าไม่เจอไอ้ที่เนี่ย
ครับ ครับ เข้าแล้ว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 
นิดหน่อยนะคะเบาๆชิวๆเอากำลังม่วนเนาะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะโอ้โห น้องๆ ตอนตอนนี้ลืมไปแล้วเอาคุณคุณเรโน่ไปแล้วน้องแก้มแข
ฟาน
นะคะ
ฟาน
ก็ พันมือเนี่ยนะชื่อยาวเลย
ฮะ
จิระวดีนะ
เดี๋ยวเรามาดูสภาพหลังจากที่เราแข่งเสร็จนะครับ แต่ละคน เป็นไงบ้างครับ
อืม ตอบไม่ได้
อ่า ตอบไม่ได้อ่ะหมอเฟิร์นเป็นไงบ้าง
รู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่ถึกมากค่ะ จริงๆค่ะ แพ้แบบขนาดนั้นต้องวิ่งกลับอีกห้าโลค่ะ แล้วก็ไปหาหมอเอง
เออ ยอมเนาะ ก็เหนื่อยไปตามๆกัน ยังไงก็ เรามาเจอใหม่ในปีหน้า ทีมหลงเทรลวังโป่ง
พี่หนึ่งติด
รับรองว่าจะมา
ติดไฟแดงก็ไปตรงนะคะติดไฟแดงก่อนแล้วก็ตรง
อะไร เขาก็มุดไปไหม
เออว่ะลืม
อืมขนเกียงไม้นั่นน่ะ
ไม่ได้เอามา วันนั้นเหม็นนี่นะ
พอล้อไออย่างปอพออย่างนะ
อ่าละถึงที่แล้ว
อ๋อนึกว่ามันบาน
เต็มที่
มันมีสองอย่างนะมันมีสั่งปอกับ
กับสามชั้นสามชั้น
นี่ไงกล่องอ่ะ หนึ่งในกล่อง
พี่หนึ่งกินไปมีมั้ง
หลังจากวิ่งเสร็จพวกเราทำอะไร
หมูกระทะ
หมูกระทะ
หมูกระทะเยียวยาทุกสิ่ง
มันทำไมไม่เอามา